สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC เพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องอีหลาน้อย บอกพ่อว่าจั่งใด ฝากถึงแม่ค้าว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อีหลาน้อยเว้ากับพ่อเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เว้าไปเคลียร์เรื่องราวของความบ่เข้าใจหลายๆ เรื่อง เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น เรื่องที่ FC บ่เข้าใจหลายๆ เรื่องก็คุยกันนะคะ แต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่อีหลาน้อยยังคงสงสัยอยู่ เพราะว่าเห็นพ่อหายไปตอนช่วงเปิดตัวเจ้าของ ธรรมดาอยู่ไสก็เปิดตัวคือกัน แต่มื้อคืนนี้คิดว่าแล้วก็มีคนมาบอกอีหลาน้อยพร้อม ว่าพ่อโจสิไปหาผู้สาวว่าซั่นว่านะคะ พี่น้อง หลายผู้หลายคนก็พากันบอกพ่อโจเด้ บอกบอสโจว่ามื้อนี้สาวขายข้าวจี่มาอยู่ว่าซั่น <laughs> พี่น้อง สาวขายข้าวจี่ เพิ่นมาขายของ อีหลาน้อยก็รู้บาดนี้เนาะ ความหมาย แต่บาดนี้อีหลาน้อยก็คิดว่าเพิ่นสิมาขายข้าวจี่คือเก่า หลายผู้หลายคนก็บอกว่าพ่อโจหายไปก็คือไปหาผู้สาวแน่นอนเลย ความหมายคือ มื้อคืนนี้สาวขายข้าวจี่เพิ่นมา แต่เพิ่นบ่ได้ขายข้าวจี่แล้วพี่น้อง แต่อีหลาน้อยได้ยินว่าขายข้าวจี่ ประกาศห้ามเลยพี่น้อง ห้ามบ่ให้ผู้ใดเข้ามาขายข้าวจี่ในงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอันขาด เพิ่นว่า เพิ่นประกาศ เพิ่นว่านะคะ และที่สำคัญคนมาขายของจะต้องอายุ 50 ขึ้น ถ้าสิมาขายข้าวจี่ต้อง 50 ขึ้น เป็นเรื่องราวเป็นตาฮักตาแพงเนาะพี่น้องเนาะ เอาเว้าไปเว้ามาบ่แม่น เพิ่นบ่ได้มาขายข้าวจี่เด้ล่ะ บาดนี้นั่น เพิ่นมาขายน้ำหวาน เพิ่นมาขายน้ำหวานประมาณนั้น อีหลาน้อยเปลี่ยนใหม่อีกพี่น้อง เอาจั่งซี้ ผู้ใดสิเข้ามาขายของ มาขายน้ำหวานขายหยังก็ซ่าง จะต้อง 60 ปีขึ้น ถ้าบ่ 60 ปีขึ้นห้ามมาขาย บ่ทันโดนเปลี่ยนอีกพี่น้อง ไปๆ มาๆ ต้อง 70 ปีขึ้นไป จั่งค่อยสิให้มาขายของหน้างานสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ย เป็นเรื่องเล่าที่เฮ็ดให้หลายผู้หลายคนฟังแล้วก็บอกเลยว่า สิบ่หลังง่อมพุ้นติล่ะ จั่งค่อยได้มาขายของ เพิ่นหวงพ่อ เพิ่นบ่อยากให้พ่อไปเห็นผู้สาวพี่น้อง มันเป็นเรื่องราวความคิดของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาฮักตาแพงบ่ เพิ่นน่ะว่าพ่อสิไปหาผู้สาวเนาะ และที่สำคัญบอสโจก็ไปอีหลีเด้อพี่น้องนะคะ เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยคลิป ประเดี๋ยวเพิ่นปล่อยเพิ่นก็สิเอามาให้เฮาเบิ่ง เดี๋ยวแอดเพ็ญก็สินำมาเว้าให้ฟังอีกดอกเด้อ มื้ออื่นตื่นมื้อหน้านะคะ เรื่องราวของอีหลาน้อยก็มีอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเรื่องราวของอีหลาน้อยเคลียร์กับพ่อ เคลียร์กับ FC นะคะ แอดเพ่นก็ได้ลงคลิปไว้อีกคลิปหนึ่งจังใดก็ฝากไปเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ส่วนเรื่องนี้แอดเพ่นเอามาบอกให้ฟังว่าอีหลาน้อยเคลียร์กับพ่อโจ เรื่องเล่าของการไปหาผู้สาวเนาะพี่น้องเนาะ สาวขายข้าวจี่สมัยนั้น เพิ่นบอกว่า3 ปีขึ้นหลังแล้วบ่พ้อกันพะนาว่า3 ปีได้เด้พี่น้องเพิ่นได้ไม่พ้อกันในคลิปก่อนหน้านี้เพิ่นได้พ้อกันเทื่อนึงแล้ว เพิ่นขายของหวาน บาดนี้มามือนี้เพิ่นบอกหลายคนก็ไปเห็นแล้วว่า สาวคนนั้นมาขายอยู่นะ เจ้านั้นน่ะ เพิ่นจะมาอยู่ก็มีการโพสต์มาบอก มาบอกบอสโจทางเฟซพุ่นเด้ทางเพจพุ่นเด้พี่น้อง ว่าสาวขายข้าวจี่มาอยู่ว่าซั่นเบิ่งดูบาดนี้พ่อโจก็ตั้งท่าไปหาแล้วเพิ่นก็ไปหาแล้วเพิ่นไปเฮ็ดคอนเทนต์เรียบร้อยพี่น้องถ่ารอชมเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดเพนสิมาเว้าให้ฟังดอก แต่อีหลาน้อยพ่อฮู้ว่าพ่อหายไปในช่วงที่เปิดตัวเจ้าของ พ่อไปอยู่ไสยังไงนะคะทำหน้าที่ครบ แต่คนหายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยได้ห้ามไว้ประมาณนี้นะคะ สรุปว่าเพิ่นห้ามสู่ผู้สู่คนถ้าสิมาขายข้าวจี่ ต้องอายุ50ขึ้น ถ้าสิมาขายน้ำหวานหรือมาขายของในงานต้องอายุ60ถึง70ปีขึ้นว่าซั่นว่า พี่น้องคิดเบิ่งเอาสิบ่ให้มีผู้สาวในงานเลยประมาณนั้น เพิ่นหวงพ่อพี่น้องนะคะ โอเคนะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องเล่ามาบอกให้กันฟังประมาณนี้นะคะ หากท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับแอดเพนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดคอมเมนต์เข้ามารัวๆเด้อพี่น้องเด้อเพื่อการนำส่งของ AI ตามกติกาเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อีหยังก็ได้ส่งสติกเกอร์ก็ได้พิมพ์เข้ามาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อรัวๆเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ถือว่าเป็นการซอยเป็นกำลังใจให้กับแอดเพนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อหรือฝากแชร์ออกไป บอกเพิ่นว่าให้พิมพ์เข้ามาเพชรแสงตะวัน แล้วก็ภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อเพชรแสงตะวันภาษาไทย แล้วก็ตามด้วยภาษาอังกฤษ ABJ เด้อพี่น้องเด้อนั่นคือช่องของแอดเพนกดเอาปั๊บโหลดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนกับแอดเพนตอนนี้แอดเพนกำลัง ลุ้น 10,000 subscribe เด้อพี่น้องเด้อซอยแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจกับแอดเพนแน่ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะบอสโจเพิ่นได้ให้ความกรุณากับแอดเพนเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนำขอบุญขอบคุณสำหรับบอสโจนะคะ และก็ขอบคุณ FC สู่ผู้สู่คนที่เขามาเป็นกำลังใจให้กับแอดเพนขอให้ทุกคนทุกท่านให้เฮงปังๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ